หลายคนเห็นรูปในเว็บแล้วสงสัยว่ารถคันจริงจะเล็กกว่าเดิมไปเท่าไหร่ ต้องบอกว่า Toyota Land Cruiser FJ คาดว่าจะมีขนาดอยู่ระหว่าง B และ C SUV ที่น่าสนใจที่สุดคือข้อมูลจากสื่อญี่ปุ่นอย่าง Best Car ที่คาดว่าเจ้าคันนี้จะมีความยาว สี่จุดห้าห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดสาม สูง หนึ่งจุดแปดหก ระยะฐานล้อยาว สองจุดเจ็ดห้า เมตร ซึ่งมีขนาดพอๆกันกับ Toyota Corolla Cross เมื่อเทียบกันแล้วเจ้า เอฟ เจ จะยาวกว่า Cross ประมาณ เก้า เซน กว้างกว่าเล็กน้อยสูงกว่า ยี่สิบสี่ เซน ระยะฐานล้อยาวกว่าถึง สิบเอ็ด เซนติเมตร สังเกตได้ว่าระยะฐานล้อของ Land Cruiser FJ ที่คาดการณ์นั้นเท่ากันกับ Toyota Fortuner เป๊ะๆ ส่วนความสูงจะสูงกว่าอยู่เล็กน้อยและตัวรถจะสั้นกว่า และถ้าเทียบกันกับรุ่นพี่ระดับตำนานอย่าง Land Cruiser สองห้าศูนย์ เจ้า เอฟ เจ จะเตี้ยกว่าประมาณ เจ็ด เซน สำหรับพื้นฐานแพลตฟอร์ม สำนักข่าวจากแหล่งเดียวกันบอกว่า คันนี้อาจใช้แพลตฟอร์มที่ เอ็น จี เอ เอฟ จากรุ่นพี่ Land Cruiser สองห้าศูนย์ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม Body on Frame สำหรับสายลุยโดยเฉพาะ แต่สื่อญี่ปุ่นคาดว่าน่าจะมีขนาดที่ใหญ่เกินไป มีความเป็นไปได้ที่เจ้า Land Cruiser FJ จะใช้แพลตฟอร์ม ไอ เอ็ม วี ซึ่งเป็นแบบ Body on Frame เหมาะสำหรับสายลุยเหมือนกัน แต่ใช้ในรถขนาดเล็กกว่า อย่าง Toyota Hilux Revo Hilux Champ ซึ่งมีฐานการผลิตในไทย แต่มีการปรับปรุงการขับขี่โดยรวมให้ดีกว่า นอกจากนี้ Land Cruiser FJ จะมีพื้นที่ใต้ท้องรถที่เหมาะสมกับการลุยอย่างเต็มเปี่ยม มีมุมปะทะ สามสิบสาม องศา มุมจาก ยี่สิบสาม องศา และมุมใต้ท้องรถอยู่ที่ ยี่สิบหก องศา และยังลุยน้ำได้ลึกสุดถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว หลายคนรอยคอรอคอยกันมาอย่างยาวนาน มีภาพหลุดมานัดต่อนัด แต่ยังไม่เปิดตัวขายสักที เราคาดว่ารอบนี้ทาง Toyota จะเปิดตัว Land Cruiser FJ รหัส ห้าร้อย ดี ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ที่ประเทศญี่ปุ่น ช่วงงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า ปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ และมีลุ้นว่าจะมาโชว์ตัวในไทยที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า หลังจากนั้นไม่นานอีกด้วย คาดว่า Land Cruiser FJ จะผลิตจากโรงงานในไทย ซึ่งเป็นฐานการผลิตรถแพลตฟอร์ม ไอ เอ็ม วี ที่ส่งออกไปยังประเทศต่างๆ รวมถึงญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือมีข่าวแว่วๆมาว่าเจ้า เอฟ เจ ไม่ใช่ผลิตแค่ในบ้านเราเท่านั้น แต่จะมีขายในไทยให้จับจองเป็นเจ้าของกันด้วย ส่วนการเปิดขายจริงคาดว่าจะเริ่มกันตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป